สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน มาหอดแล้วพี่น้องบัดเนี่ย มาถึงแล้ว มองผูกเปผูกเบอร์มีผู้อื่นเลยปะ ทางอยู่เลยปะเนี่ย เรียนในโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านนี่ยังเนี่ยคอกม้าพี่น้อง โรงเรียนบ้านคอกม้า เรียนอยู่นี่ครับ โรงเรียนบ้านคอกม้าพี่น้อง ทำการอยู่นี่ทำการแสดงอยู่นี่เด้อมือนี่พี่น้องเลย ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้มาครับมา โอ้ยผุดพ่ออาทิตย์ ลุยแล้ว อาจารย์ อาจารย์นอนเนี่ยอาจารย์ โอ้ลุยแล้วพี่น้อง ทางเนี่ย ป้าบออาทิตย์คือใส่แว่นที่แต่ว่า บื้อบ้า ไปเปลี่ยนอันนี้ไหม ครับ
เปลี่ยนเป็นหมักชมพู่ติบัน
ครับ
หมักชมพู่เลย
ฮะ บ่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนนั่น เปลี่ยนซิมคือเจ้าล่ะ
เปลี่ยนฟิล์มบ่
เปลี่ยนซิมคือเจ้าล่ะเปลี่ยนเน็ตพร้อม
โอ้ใส่วันทุกข้อติบัน
ก็ ใส่ AIS นี่แหละครับ ครับบ่หน่อยบ่แพงพอดี ครับพอดีพอดี เปลี่ยนเป็น 5G พร้อม 4G มันใช้บ่ได้
เปลี่ยน 5G พร้อม
ใส่เข้าไปหน่อยเดียวแล้วมันอันคืนมันเหี่ยเลยนะ
ดิ
ครับ
อันนี้ก็ใส่ อันนี้มันมีทั้งสองทั้ง 4G 5G
ครับเปลี่ยน
ที่ได้ปรับเป็น 5G เต็มๆอยู่มัน
ให้มันเป็น 5G
เขาปรับได้มันติ
เปลี่ยนมีแต่เปลี่ยนซิมใหม่แล้วครับซิมเก่าขันซิมเก่าซิม 4G แล้วมัน
ซิมเก่าเบอร์เดิม ไปที่ศูนย์เลย
ไปเฮ็ดอยู่ศูนย์
ถ้าซิมเก่ามันจะเป็น 4G มันไม่รองรับ 5G ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ว่าเอาซิมเก่าเบอร์เดิมไม่เสียอะไรเลยเอาแค่บัตรประชาชนไป
แล้วก็เขาก็เสียเงินค่าเน็ตคือเก่าเท่าเก่า
เปลี่ยนเป็น 5G
อันนี้รายเดือนจดรายเดือนแล้วใช่ไหม
ครับ
เดือนละเท่าไหร่
ไอ เฮ็ด ซ้ำอันเก่าละบ่รู้เท่าไหร่แต่ต้องถามเบิ่งตอนมันตัดเงินอ๋อครับแต่ว่าเน็ตใช้เอาแต่แบบเน็ตเลยบ่เอาโทร เพราะบ่โทรอยู่แล้วเครื่องนี้
ไม่โทร
เออ เอาแต่เน็ตล้วนๆเลย
ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับ
จะมาฮอดจักโมง
โอ้เขามาหอดบ่ายเกือบบ่ายสอง
ข้อยก็นึกว่าคือ
โอ้เกือบบ่ายโมงกว่า
ก็นึกว่าฮอดแต่เช้า
กำลังได้คลิปที่สองนี่
ก็ไปหลาย
เอาอีหลี โหลดซ่าสาอยู่นี่
มากับไผมากับครูต้องมาผู้เดียวอ๋อ
มากับพออาทิตย์
แต่ว่าครูต้องทำงานมื้อแลง
แมนมือเสาร์ทำงานของเราทำงานมาแล้วครับมาแล้วครับ
อา
ระวังลมนะครับระวังลมนะครับโอ้
เออ
โอ้โบลมเหรอ โอ้โห
โอ้ไวตั่วล่ะเนาะ
ไม่ครับ ไฟมาครับท่านสั่งให้เขาสั่งค่าเดียว
ป๊าด
อีบิวอีพามึงไปใส่ เออ
โอ้บ่ายสอง บ่ายสองครับ
กำลังใจเด้อพี่น้องนะครับบรรยากาศ อ้าวยูทูบเบอร์
ปัดแล้วได้คลิปพ่อใหญ่หวังเนี่ยน่ะ แล้วกับพ่อใหญ่แล้วกับอันแม่ใหญ่ติ๋มได้คลิปพ่อใหญ่หวัง
บ่
ใส่อันวิกเจ้าไหม ใส่วิกเจ้ากับเสื้อกล้าม้เจ้าน่ะ
พริกอัน โอ เอาอย่าว่า
อันอิหยังก็หวังหยังก็จะแต่งชื่อแล้วอั่น
หวังจัตวา
เออนั่นน่ะเจ๊หวังจัตวาอยู่เทิงรถเขาเจ้าได้คลิปพ่อใหญ่หวังจัตวาเจ้าหนึ่ง
เลิศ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 
เออ
เพื่อข่าว เพื่อได้ข่าวว่าเป็นได้คลิปเจบังจัตวาเต้
เออ รถเกียงเสียงเข้ามาฮอดแล้ว
ยกมือขึ้นหัวอย่าติดเด้อนะรู้วันเลยกู
รอรถคันนี้นะ
ยกมือไปก่อนอย่าติดเด้อ
เอ๊ะ รถคันนี้ได้ถอยไหมเนี่ย
โอ้ยสบายนี่ พี่น้องมาเลยครับมาแรงดินแก่นครับ ดินแก่นดินแก่น พุ่นน่ะโอ้พี่โตพร้อมแล้วพี่โตอ่ะ โอ้เร็วอีหลีว่าทีมงานนี่มา
เอาจมจมแต่ว่าจำที่ละกัน
เร็วๆมันลงแล้วมันลงแล้วเอาตัวสั้นตัวสั้นเร็วๆ
เอาจำเลยจำเลย
ขุดตัวสั้น
ลงแล้วลงแล้ว
มันลงแล้ว
เออ หันเยอะหันเยอะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อิหยังลง
มันลงหลุม
มันยุบบ่ บ่เป็นหยังรถ
ทั้งพุ่น ได้เอาตู้ตั้งดินเลยแหละ
เราแห้งรถเราแห้งอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้เฮ็ดนั่นขุดให้ทางนี้
ได้ปะ
ขุด เอ๊ะเอาขานี้ขึ้นเนาะขานี้เอียงเหรอ
เอาขึ้น
รู้หามันได้ปะ
ไปเอาเสียมมาขุดข้างหน้านะ เสียมอยู่ฟังพุ่น
มันยังเอียงอยู่เสียเอาฟังงั้นอ่ะมันต้องขึ้นหลายรถมันเอียงอยู่เสีย
โอ้ขึ้นโยบแล้วต้นแล้วนะ โอ้ยทางหน้าก็ขึ้นน้ำอยู่นี่ โอ้แจ๋วเลย บ่มีย้านครับ มีย้านเรา ทีมงานเราทีมงานคุณภาพอยู่แล้ว
บ่
เอาตัวยาวมาใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะเดี๋ยวพอตัวสั้นเดี๋ยวพี่ไปใส่ฝั่งโน้น
เออ
บอเนี่ยมันยกขึ้นก่อนอ่ะ
เออได้
ฝั่งนี้ตัวยาวมาใส่ได้
บ่ต้องพูดเลยทั้งนั้น
นมนม นม นม ยกขาฝั่งนั้นนมยกตัวยาวมาใส่ฝั่งพี่ แล้วตัวสั้นไปใส่พุ่น
เอาโทรศัพท์เอ้ยข้างหลังฝั่งขวา
ยกไปเลย เอาไปในส่วนนะ เออไปในส่วนเลย
โอ้ เนี่ยทำงานต้องมีเสียงแบบนี้แหละพี่น้อง ทีมงานนี่เขาเจ้าคุณภาพครับ
นั่นน่ะ
เฮ้ยปานจับบัง
เป๊ะเลยนะฮะ
โอ้ สุดยอดอีหลีวะ
ลง เดี๋ยว ของแล้วของแล้ว แย่
โอ้บ่มีพลาดเลยทีมงานนี่
พอพอพอ ได้เอาอันนี้ลงทางนู้นทางนู้น
เบิ่งพ่อใหญ่อ้วนเลาส่องหยังไปเบิ่งนำเพิ่นพี่น้อง
พอพอพอ ผมต้องยกฟังนั้นรีบเลย
ไปเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนเลาส่องหยัง
เอ็กเอ็ก เอ็ก พอ เอาไปหน่อยนึงหน่อยนึง พอ
โอ้ซื้อมับ
เดี๋ยว
ผมก็อยู่ใครก็ทางนั้นอยู่
โอเคโอเค
โอเค
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคไปว่าอะไร
ไม่ตกลง
ไม่ตกลง
โอ้
ตกฉี่ตกด่า
เดี๋ยวเลยพี่น้องโอ้ยเวทีเฮาก็แล้วแล้ว
แต่เบิร์ดป้าพูดอะไรเบิร์ดว่าตู้วางติดพื้นปั๊บเลย
โอ้ฟังผุนบ้างแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้บ่ ปาด เฉียงเฉียงแล้วอ่ะ จัดกันมาเบิ่งฟังพี่เป็นตู้ติดขึ้นเลยไปซั่น ขอท่าแต่ว่า ทีมงานนี่ไหมปื้ย จำขี้ดินมับ ปะโถ เอาแบบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวจะว่า
เดี๋ยวมันยุบลงเนี่ย
โอ้
ยุบลงไปเป็นตอก
ปาดฟังนี่เฮงจังก็ฟังนั่น ปาดอันนี้อยู่ป่ะ
เอาก็เบิ่งเขาเรียนมาได้ไงพุ่นน่ะเบิ่งทาง
ปาด ปะโถ เพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งนี่แหละครับเพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งหมอลำ แต่ละเทื่อ
บ่มีผลกับเสียงตึ๊บคือเก่า
ครับบ่มีผลกับเสียง แต่ว่ามีผลกับตอนเอาคืน นิดหน่อยนิดหน่อยพี่ ไอ้ดีว่านิดหน่อย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ โอ้ยพุ่นน่ะอยู่เด้อเปิดร้านใหญ่เพิ่นน่ะ
ว่าเต้าเบิดแล้วแล้วแหงว่าปีพันพี่น้องยูทูบเบอร์ไล่ไงไล่ไงบ่เด้อบ่ล่ะ
ตั้ง แต่ได้ อิหยังก็เจ๊หยังเจ๊หวัง
เจ๊หวัง
เจ๊หวังหยังก็เฮ้อ
เจ๊หวังอันจัตวา
เจ๊หวังจัตวา
เจ๊หวังจัตวา
คักหลาย
คักบ่
เจอเจ๊หวังจัตวาแล้วยายไลนี่หนาวยายไลอ่ะ
ไอ้ยายไล่เนี่ยสั่นงอกๆเลยล่ะ
คักเพิ่นอยู่
เนี่ย เต้าเบิร์ดเต้าเบิร์ดจ้านักดนตรีนะคะเราหนารักได้เต้าเบิร์ดเราขยัน
ตู้ ฮ้อน
คือเป็นห้อยจังหน่อย
ย่างไปเบิ่งนะครับเนี่ยนี่เนี่ยน้ำไอดีนี่หลังตู้นี่
นิ่มเลยแม่นบ่
พาพี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เนี่ยอยู่ใต้ขี้ดินบ่ได้อันตู้เฮาเนี่ย ขาตั้งมันไหม <laughs> ของแท้เลย เดี๋ยวพี่น้อง บ่มีผลต่อเสียงแต่ว่าเพื่อพี่น้องสิได้เพื่อสิได้ฟังเพื่อสิได้ยิน เสียงอันไพเราะเสียงอันแบบสะทกสะท้านถึงหน้าอกถึงทรวงอันสั่นไปถึงตับไตไส้ปอดถึงม้าม ถึงลำไส้ใหญ่เพื่อสิลงเข้าไปสู่ก้นบึกของหัวใจพี่น้องแต่ละเที่ยแต่ละงาน นี่แหละครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง คลิปนี้สียาวยังหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งแบบจุๆใจกันไปเลย โอ้ฟังนี่ใครก็ฟังนั่นแต่ตัวเนี่ย
ฟังนั่น ยุบหลาย
ฟังนั่นยุบลงไปเลยปะ
มันยุบมันยุบบ้านเขาเอิ้นยุบ
วันนี้เอาขึ้นจะไม่ได้ดึงเงินขึ้นมันบ่
นี่ยุบ ตื่นเช้าก็รู้แล้ว ได้ดึงไม่ดึง
<laughs> ผู้ใดที่ได้ดึงตี
ตื่นเช้ารู้เรื่อง
มือเท่ารู้ผลเลยตี ขึ้นแล้วพี่น้อง เอา แบบจุใจจุใจกันไปเลย เข้าห่มแรงหน่อย เดี๋ยวจะไม่สบาย เพิ่งจะสวงนี่
มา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  เอกเอกเอก โอ้โห ไปตีเป็ดได้บ่วะ
แล้วก็ลูก
สูงกว่ากันน้อยเดียวนึงไหม
ค่อยว่าจักหน่อยมันก็ลงเนี่ยนี่
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็กดลงมันเอง
ครับ
ไปตีเป็ดมาได้หรอกฮะ เอาไอ้เชี่ยบอกว่า
บ่ได้
น้ำเหรอ
ใส่ก็คือใส่ให้สุด
เฮ้ยได้เยอะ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 
ใส่ให้สุดเลย
เอาเอาขึ้น
เอ๊ะลงพื้น ไปได้เยอะ เอาง่ายๆหรอกรถผม
ยกยก โอ้พ่อเมียแล้วนี่ลูก ง่ายจัง
โอ้
คนก็ใจง่าย
ว่า
อ๋อ
พอขึ้นอีกทางนี้พอได้ ขึ้นอีก
เฮ้ยลบลงไปอีก
อีก เอาพอพอ
แต่ว่าจับมันมาเลยมันจะชัด
อะไร
เอาลง เบาหน่อย เลียไว้เลียไว้
โอ้
เค เลียเลีย
โอ้ เว้าเป็นตาเค็มแท้วะ
เลียไว้เลียไว้ รถเคนรถเคน
โอ้ได้แล้ว
แจ๋วเลยบัดนี้
ไปทำไทยไว้เนี่ย
อันนั้นนะแม่ไปพื้นหมดเลยฝาค้ำดินหมดแล้ว
อันนี้ทำได้ปะ
อันนี้ได้
เดี๋ยวก็ลง
จูแล้ว
อันนั้นน่ะตีนซะตีนไฮดรอลิกไม่ได้มีอย่างไรเพราะมัน ตัวมันค้ำตัวมันเอง
ติดเส้นหายไปเลยทั้งเดียว
อันนั้นค้ำตัวมันเองเนี่ย
ตัวมันขับเอง
เออเอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอาด้านนี้คืนว่ากลับด้าน เอาด้านนี้คืน
ร้อยแล้ว เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณ สวัสดีครับ